อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ปกติฟางข้าวหลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ บางคนก็ขายบางคนก็เอาไปเฮืองว่ากิน แต่ถ้าแต่มันก็นักอยู่นะครับ
เผา
มันก็เกิดการเผาขึ้นเหมือนกันก็เกิดปัญหา
เจ้า อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ครับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ โดยทางศูนย์วิจัยข้าวล้านนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิ่นก็เลยมีการนำเทคโนโลยีมาย่อยสลายฟางข้าวครับ ตีไปตีมาเรื่องนี้จะเป็นจะได้มาอู้จากันกับผู้ร่วมรายการสองท่านด้วยกันครับ ข้างๆผมเลยนะครับ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชนาการพรหมอุทัย ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวล้านนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
สวัสดีค่ะ
และแหมท่านหนึ่งครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุทธพัฒน์คำไทย รองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวล้านนา
เลยครับ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดี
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 ครับ
เจ้า
ค่ะ
ก็ขอบคุณจะดักนะครับที่ได้มาอู้จากับเราในวันนี้นะครับ เพราะว่าเขาเขาบอกคอยได้อู้กับทางด้านของศูนย์วิจัยข้าวล้านนาของมชเลย
ศูนย์วิจัยข้าว อืม
ค่ะ
ครับ สอบถามทางผอก่อนนะครับว่าเทคโนโลยีชีวภาพ ย่อยสลายฟางข้าวมันคืออะหยังครับ แล้วก็วิธีกระบวนการนี้เป็นปัญญาจะใดของครับผอครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแก้นิดนึงบางทีมันอาจจะไม่ใช่เทคโนโลยีชีวภาพเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ
คือเทคนิคที่เราเอามาใช้เนี่ยเราก็คิดคิดค้นกันมาซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้สารเคมีต่ำค่ะ ปกติการย่อยฟางเนี่ยจะใช้สารเคมีสูงมากเพื่อให้ได้เส้นใยมาเนาะแต่ทีเนี้ยเราก็คิดค้นเทคนิคที่ให้มันสามารถใช้สารเคมีต่ำที่สุดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและสามารถย่อยสลายฟางข้าวได้ค่ะ
ครับ อันนี้เขาลองกันทำมาเมินหรือยังครับผอครับ
อืม
เออก็
ประมาณเอ่อเกือบสองปีแล้วครับ
แล้ว สองปีเนาะอืม
เกือบสองปีแล้ว
อืม
สองปีเออก็
ครับผม
อืมแล้ว
สักสองปีค่ะก็พัฒนามาเรื่อยๆแล้วตอนนี้เราก็มี
ครับ
อืม
เทคนิคอื่นๆเพิ่มขึ้นมาเนาะเพื่อให้ให้มันพัฒนาขึ้นแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
อืม โดยการนำเอาฟางข้าวนะเจ้าไปย่อยสลายกะเจ้าแล้วก็ได้มาเป็นผลิตภัณฑ์
อืม ใช่ค่ะ
จุด
ได้มาเป็นเส้นใยค่ะ
เป็นเส้นใย
เอา
เส้นใย
นะเจ้า
เส้นใยไปเนี่ยอย่างครับ
อืม
ไปทำหลายอย่างเลยค่ะเชิญ
ครับผม
ครับ
อาจารย์
ปกติแล้วจริงๆแล้วนะครับมันก็คือคล้ายๆเยื่อกระดาษอะครับคล้ายๆเยื่อกระดาษสาเนี่ยครับผม
ครับ
เจ้า
เราย่อยให้มันเล็กลงแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ทีนี้การใช้ประโยชน์ใช้ได้หลากหลายครับคือง่ายที่สุดก็คือใช้เป็นกระดาษได้โดยตรงนะครับแล้วก็ใช้เป็นบรรจุภัณฑ์แต่ถ้าทำให้มันมีเทคนิคขึ้นมาหน่อยเทคนิคขึ้นมาหน่อยเราก็อาจจะมาทำเป็นพวกบรรจุภัณฑ์พลาสติกย่อยสลายได้
อืม
โดยเอาผสมเข้าไปในเนื้อพลาสติก แต่ถ้าเราอยากใช้มาด้านทางด้านอาหารหรือเอามาทำเป็นฟิล์มกินได้นะครับฟางข้าวก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งในอาหารได้เหมือนกันครับ
อืม
ทำให้เป็นพวกสารเคมีที่ใช้ในอาหารและวัสดุที่ไม่ใช่อาหารครับผม
อืม ครับครับ
อืม
ศูนย์วิจัยข้าวเฮามีเฮามีจุดเริ่มต้นตี เอาฟางข้าวมามาใจนวัตกรรมแล้วก็มาแปลงหั่นแปลงนี่ได้ได้จะใดครับ
อ๋อจริงๆจุดเริ่มต้นเนี่ยเกิดจากว่าศูนย์เนี่ยจัดตั้งขึ้นมานะคะเพื่อที่จะอนุรักษ์พันธุ์พันธุ์พื้นเมืองต่างๆที่มีอยู่ในภาคเหนือทั้งหมดเนี่ยไม่ให้สูญหายไปแล้วก็เอาพวกนี้กลับมาช่วยเกษตรกรในพื้นที่ของเราอันนี้เป็นจุดมุ่งหมายของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เราอยากจะทำขึ้นมาทีนี้พอเราปลูกเราเราเอาพันธุ์พื้นเมืองมาปรับปรุงทั้งหมดเนี่ยนะคะปกติพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยมันก็จะมีฟางเยอะค่ะผลผลิตมันอาจจะน้อยไม่เท่ากับพันธุ์ปรับปรุงสมัยใหม่แต่ว่าคุณค่าโภชนาการคุณค่าอาหารอื่นๆเนี่ยมันเยอะกว่าแน่นอนค่ะทีนี้เราก็คิดว่าเออด้วยด้วยปัญหาบ้านเราด้วยเนาะเรื่องหมอกควันเรื่อง
ครับ ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็เรื่องฟางที่เรามีอยู่ปริมาณเยอะมากเราก็เลยคิดว่าเออเราสามารถที่จะเอาออกมาทำอะไรได้ไหมเราก็มาคิดกันว่าเออถ้าเราเอามาเพิ่มมูลค่าโดยการเอามาทำเส้นใยแล้วก็เอาไปแปรรูปเป็นวัสดุต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นคือพอมูลค่ามันเพิ่มขึ้นเนี่ยเกษตรกรเขาได้ผลตอบแทนเนี่ยเขาก็จะไม่เผา
ครับ
ไปโดยอัตโนมัติแล้วก็จะมีการอนุรักษ์พันธุ์พวกนี้ไปโดยอัตโนมัติค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมเริ่มต้นแต่แต่ก็คืออยากอนุรักษ์พันธุ์ข้าว
อืม
ใช่ค่ะ
ของภาคเหนือไว้
ค่ะเพราะกำลังจะสูญหายไปไม่มีแล้วอย่าง
เจ้า
เพราะมันจะมีแบบ
เงี้ยค่ะ
อืม
ข้าวสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาติ๊กๆเนาะตึงวันเนี่ย
ใช่ใช่ โดยปัจจุบันก็จะคิดถึงเรื่องผลผลิตเป็นส่วนใหญ่
อืม
ครับ
โดยไม่มีใครคิดถึงว่าเออพันธุ์เก่าๆเนี่ยมันมีการเอ่อมียีนหลายยีนนะคะพูดพูดถึงเรื่องยีนเนาะ
อืม
ครับ
ที่มันมีอยู่ในต้นข้าวก็คือเรื่องของยีนทนแล้งทนแมลง
เจ้า
ยีนโภชนาการสูงต่างๆมันอยู่ในนี้หมดเลยแต่ถ้าวันหนึ่งมันหายไปเนี่ยเราอยากจะเอากลับมาปรับปรุงพันธุ์เนี่ยมันไม่มีต้นตอแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ครับครับ
มันก็จะทำให้หายไปแล้วก็ไม่มีพันธุ์พ่อพันธุ์แม่ที่จะเอามาปรับปรุงอีกเนี่ยค่ะ
อืม
ครับ
แสดงว่าแต่ละพันธุ์นี้เปิ้นแตกต่างกัน
ใช่ค่ะมีความแตกต่างกันมาก
แต่ละสายพันธุ์คุณค่าประโยชน์ก็ต่างกัน
ใช่ค่ะ
ปัจประเดี๋ยวนี้นะเจ้าแล้วแล้วถ้าตังศูนย์วิจัยเจ้าเปิ้นเปิ้นมีกี่พันธุ์แล้วเจ้าที่อนุรักษ์อยู่ใน
อ๋อตอนนี้เรามีที่ปรับปรุงไว้ทั้งหมดตอนนี้มีสิบพันค่ะ
อืมสิบ
อืม
สิบพันแต่แต่ละพันก็จะมีสีแตกต่างกันสีดำสีแดงสีส้มมีสีสันแตกต่างกันซึ่งแต่ละพันเนี่ยก็จะมีคุณค่าโภชนาการแตกต่างกันด้วยค่ะ
พันนะเจ้า อืม
ครับครับ
ค่ะ
อืม
ท่านรองครับอันฟางเข้าตีเอามามาเอาเป็นนวัตกรรมจะอันจะอีอย่างเงี้ยครับเป็นฟางข้าวตีมาจากการเกี่ยวข้าวหรือว่าเป็นฟางข้าวตีมาจาก เครื่องสีข้าวนวดข้าวแล้วมันปุ่งออกมาเป็นย่อยสลายจะอันอันไหนตีเอาไปใจประโยชน์ได้นักเหลือกันครับ
อ่าจริงๆแล้วอะครับที่คิดมาเนี่ยคือใช้ประโยชน์ทั้งสองแบบครับจากการเกี่ยวและจากการอัดก้อนนะครับ
ครับ
มองว่าลักษณะของเส้นใยแล้วกันนะครับถ้ามาใช้ทางด้านใช้ประโยชน์เนี่ยมองว่าเกษตรกรเนี่ยต้องใช้ได้ทั้งหมดเราจะไม่เลือก
ครับ
และเราก็จะ ไม่เลือกสายพันธุ์ด้วยเพราะว่าเราจะต้องไม่ต้องเสียเวลาในการมาคัดว่าพันธุ์ A พันธุ์ B พันธุ์ C อนุรักษ์มายังไงมีฟางข้าว พยายามจะใช้ให้หมดทุกสายพันธุ์ แต่แน่นอนครับว่าลักษณะของแต่ละสายพันธุ์เนี่ยจะมีเส้นใยที่ความสั้นยาวความแข็งแรงไม่เหมือนกัน สายพันธุ์บางยกตัวอย่างนะครับ อย่างสันปะตองเนี่ยอาจจะเหมาะกับไปพวกงานวัสดุก่อสร้าง แต่ถ้าเป็นขาวหอมดอกขาวดอกมะลิจังจังหวัดแม่ฮ่องสอน เส้นใยก็จะมีลักษณะพิเศษที่มีความอ่อนนุ่ม มันก็อาจจะทำเป็นกระดาษได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมมองว่าเราใช้ได้ทั้งหมดที่เอามาทำประโยชน์ แล้วเกษตรกรก็จะได้ รับเงินหรือสร้างมูลค่าเพิ่มจากฟางข้าวต่อไปครับผม
ครับที่เกษตรกรได้ได้เงินโดยตรงนี่คือเฮาไปซื้อฟางเข้าเปิ่นมาหรือว่า เฮาไปต่อยอดแล้วก็สอนให้เปิ่นเอาไปต่อยอดจะได้ก็ครับ
มีมีทั้งสองอย่างที่เราทำตอนนี้นะคะ
ครับ
ก็คือสามารถเอาฟางข้าวจากแปลงเอามาขายที่โรงงานต้นแบบที่ศูนย์วิจัยข้าวล้านนาได้เลยแล้วมีโรงงานต้นแบบอยู่
ครับ
แล้วก็ได้รับเงินไปเลยตามราคาที่เราตกลงกันนะคะหรือในชุมชนเองเกษตรกรก็สามารถทำได้เองโดยเราไปถ่ายทอดเทคโนโลยีแบบง่ายให้อาจจะไม่ใช่แบบเป็นโรงงานใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะที่ที่เกษตรกรสามารถทำได้โดยอาจจะทำเยื่อง่ายๆเขาอาจจะไปทำวัสดุก่อสร้างในชุมชนบรรจุภัณฑ์ในชุมชนหรือผลิตเยื่อมาแบบเป็นเยื่อขั้นแรกแล้วก็เอามาส่งให้เราเพื่อเราจะได้ดำเนินการต่อเงี้ยก็มีหลายวิธีที่ที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้หลากหลายแบบไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกแบบเดียวแล้วแต่ชุมชนมีความสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นได้
อืม ไอ้ที่เอามาขายตีโรงงานต้นแบบเนี่ยตอนที่เอามาขายนี่ต้องเป็นแบบใดครับที่เฮาฮับซื้อได้
อืม
เป็นก้อนๆเลย
ต้องชื้นต้องแห้งต้องอะไรอย่างอี้ก่อครับผอครับ
เป็นก้อนๆเลยค่ะที่ที่เกษตรกรอัดก้อนเคยเห็นไหม
ครับ
อ่าเจ้า
คะ เขาจะมีเครื่องอัดอยู่แล้วในชุมชนนะคะ
ครับครับ
ซึ่งเครื่องอัดเนี่ยก็จะอัดเป็นก้อนก้อนหนึ่งก็จะประมาณสิบห้ากิโลเนาะ
สิบห้ากิโลครับ
อืม
ประมาณสิบห้ากิโลสิบห้าถึงยี่สิบกิโลแล้วแต่แล้วแต่เครื่องนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ก้อนนั้นก็เอามาส่งได้เลยไม่ต้องวัดความชื้นไม่ต้องดูความชื้นค่ะ
อืมที่เขาเคยหันเนาะ
เฮาเฮาเฮาซื้อเป็นกิโลหรือซื้อเป็นก้อนหรือซื้อเป็นจะไดผอครับ
อืม
<laughs> เราซื้อเป็นก้อนค่ะ
สิเป็น
ครับ
แต่ก้อนหนึ่งเนี่ยเราก็บาไว้ว่าไม่ควรต่ำกว่าสิบห้าโล
ก้อนครับ
อ๋
เนี่ย
ครับผม
อไอ้
อ๋อเจ้า
ครับ
ก้อนๆที่เฮาเวลาไปงานอีเวนต์อะ
แม่นแม่น
แล้วเอาไปนั่ง
อ่าใช่
ครับ
แล้วเปิ้
อาหารน่ะ
ใช่ใช่
ใช่
นจะเอาไป
นั่นแหละค่ะนั่น
งั้นนะครับ
นั่ง
ส่วนใหญ่ก็คือเอาอาหารน่ะเหมือนกอครับ
ครับ
ใช่ใช่
ครับ
ก็ก็เอามาขายได้เลย
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออย่างที่หนึ่งละอย่างที่สองตอนเนี้ยมีชุมชนนำร่องก็ครับผอตีเขาไปบอกว่าเอาฟางเข้ามาแป่งเจอี้เนอะเนี่ยเจอี้เนอะมีที่ไหนของก็ครับ
อืม
มีเนาะที่เยอะก็จะเป็นที่ลำพูน
ที่ลำพูนครับ
ที่ลำพูนก็จะ
ครับ
อืม
มารับเทคโนโลยีแล้วก็จะเข้ามาปรึกษาตลอดว่ามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ไหมเพราะเขามีกลุ่มที่ค่อนข้างเข้มแข็งที่กำลังเริ่มทำกันอยู่แล้วก็สนใจรับนโยบายแล้วก็ผู้นำค่อนข้างที่จะเก่งที่จะ
ที่ลำพูน
อืม
ทำเรื่องนี้จริงๆเรามีปัญหาเยอะนะบางคนก็ต่อต้านว่าเอออาจารย์อาจารย์เอาฟางมาจากในแปลงมันไม่ทำลายระบบนิเวศแล้วฟางมันก็ควรจะอยู่อย่างนั้นเนาะ
ครับ
อืม
แต่จริงๆเราใช้กันน้อยมากฟางที่เราใช้เนี่ยทั้งหมดในประเทศนี่เนาะใช้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ที่เหลืออีกเก้าสิบเนี่ยคือเผาไม่ได้ใช้แล้ว
อืม เผาอย่างเดียวน่ะ
อืมเจ้า
อ่ามันเหลือใช้แล้วทีเนี้ย
ครับครับ
มันไม่รู้จะจัดการยังไงอะเนาะมันก็เลยต้องเผาแต่ทีนี้เราเอาส่วนนั้นอะที่มันเป็นส่วนเกินที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำลายระบบนิเวศแล้วหรืออะไรแล้ว
ครับ
เอาขึ้นมาใช้ประโยชน์นอกจากจะทำให้เกษตรกรมีรายได้ซึ่งซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยนะคะแล้วพวกเรา แถวภาคเหนือเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องของ
เจ้า
อืม
มลภาวะต่างๆ
เจ้า
ท่านรองที่เฮาหันนี่อยู่ก็คือเป็นนวัตกรรมที่เฮาเฮาไปแปลงต่างๆมามันก็ครับมีอย่างพองานท่านรองครับ
อืม
อ่าณปัจจุบันนะครับก็จะมีหลักๆก็คือกระดาษครับบรรจุภัณฑ์เยื่อกระดาษขึ้นรูปครับ
ครับ ครับ
เจ้า
แล้วก็เป็นบรรจุภัณฑ์พลาสติกย่อยสลายได้นะครับผสมฟางข้าวคือเราพัฒนาเทคนิคให้ฟางข้าวเข้าไปอยู่ในเนื้อพลาสติก
อืม
แล้วมันก็จะย่อยสลายได้ภายหลังจากการใช้งานและทิ้ง
ครับ
ใช้งานซ้ำแล้วก็หมดอายุทิ้งหนึ่งร้อยแปดสิบวันถึงสองร้อยวันมันจะสลายหายไปโดยไม่มีปัญหาไมโครพลาสติก
อืม
แล้วก็เราเริ่มขยับแล้วครับเริ่มทำเป็นถุง ถุงหิ้วอะครับ
ครับ
เราก็จะเห็นว่าฟางข้าวเนี่ยเข้าไปอยู่ในเนื้อพลาสติกเป็นถุงหิ้วได้เป็นตัวที่ช่วยให้เกิดการย่อยสลายได้อันนี้เป็นแค่รูปแบบหนึ่งนะครับ เริ่มต่อมาก็จะเห็นว่าฟางข้าวเอามาทำเป็นฟิล์มบางๆครับตัวอย่างเช่นในซองพริกมาม่าที่เราเครื่องปรุงรสนะครับ
อาเจ้า
ครับ
มันก็จะย่อยสลายไปเราแค่ราดน้ำร้อนมันก็จะหายไป
ก็ครับมัน
อ๋อ
มันก็จะครับผม
อย่างนั้นเลยเหรอ อ๋อ
มันก็จะเป็นลักษณะงานวิจัยที่ใช้ประโยชน์ฟางข้าวอย่างครบวงจรมากขึ้นครับ
ครับ
เจ้า
ครับผม
ครับ
อืม อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่เลย ปกติเราฉีกซองมาม่า แล้วคือเราต้อง
อ่า
ก็
เปื้อนมือ
กำคว้าง
คือขยะชิ้นหนึ่งเลย
เปื้อนมือ
ขยะ
ใช่
นะ
เอออัน
ครับ
เปื้อนมือด้วย
นี้คือ ราด
ครับ
เออ
น้ำร้อนเลยนะเจ้า
ราดน้ำร้อนครับแปดสิบองศาก็สลายไปครับ
อืมแล้ว เจ้า แล้วจะอี้เจ้า เราได้ลงพื้นที่ไปให้ความรู้กับชาวบ้านชุมชนกับเจ้าในเรื่องของบ่ฮื้อเปิ้นเผา เปิ้นสามารถเอาฟางข้าวหมู่นี้เนี่ยมาส่งต่อให้กับเราได้อะเจ้า
ลงลงตลอดเลยค่ะ ปีที่แล้วนี่ลงกันบ่อยมากค่ะ
ครับ
ชุมชนแบบจะรู้จักพวกเราในในฐานะที่แบบเราลงไปเพื่อจะเอาฟางเข้ามาใช้ประโยชน์ ตอนแรกก็เขาก็ไม่ค่อยเข้าใจมีการต่อต้านกันเยอะว่ามันจะคุ้มเหรอกับ
ครับ
อืม
การแรงงานหรือการจัดการทั้งหมดที่เกิดขึ้น เราก็ค่อยๆสอดแทรกเข้าไปค่ะ ไปบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเขาก็มีความเข้าใจเยอะขึ้นว่าจริงๆเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่เรื่องของมูลค่าอย่างเดียวเนาะมันเป็นเรื่องของภาพรวมทั้งหมด
เจ้า
ซึ่งถ้าให้เขาคิดเนี่ยมันอาจจะยากแล้วต้องค่อยๆกระตุ้นแล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนวิธีการคิดเข้าไปค่ะตอนนี้ก็มีคนสนใจแล้วก็มีชุมชนที่เริ่มเก็บฟางไว้ในโรงเก็บ
อืม
อื
ให้ให้ให้กับเราอะนะคะเพื่อที่จะ
ม ครับ
เจ้า
ใช้เป็นวัตถุดิบเข้าโรงงานเยอะค่ะชุมชนหนึ่งเก็บได้ประมาณสัก สามสี่หมื่นก้อนเนี่ยค่ะเนาะ
ครับ
อืม
ซึ่งซึ่งมันก็เยอะซึ่งเราก็แบบเอ้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ที่เราก็ประสบความสำเร็จไป
ประมาณ
เจ้า
ขั้นตอนหนึ่งนะคะ
ครับครับขอปิ๊กไปตีตีละปูนตีผอกันทันร้องว่าเขาได้ไปแบบลงพื้นตีแล้วก็ไปแนะนำเปิ่นอย่างเงี้ยครับเปิ่นเปิ่นตอนนี้มันมีความพร้อมแล้วเปิ่นเนี่ยอย่างได้โตด้วยตัวเองของครับทันร้องครับ
อืม
อ่าตอนนี้นะครับถ้าพูดถึงกลุ่มลำพูนที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งนะครับเกษตรกรจังหวัดจากจังหวัดลำพูนเนี่ยคือตอนนี้เริ่มมีการรู้เทคนิคแล้วครับว่าจะเอาฟางข้าวเนี่ยมาทำเป็นเยื่อจากฟางข้าวยังไง
ครับ
แล้วทดลองขึ้นรูปเป็นบรรจุภัณฑ์ของตัวเอง ทางลำพูนเขาก็จะมีการทดลองของเขาเองครับ
ครับ
พัฒนาต่อยอดจากที่ศูนย์วิจัยข้าวครับ ถ่ายทอดให้ ซึ่งเป็นกลุ่มที่เข้มแข็ง ชาวบ้านในพื้นที่มีความเห็นเห็นต้องการนะครับ ว่าที่ตรงกันว่าเราสามารถถ่ายทอดแล้วเขาก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ
อืม
เขาเริ่มออกงานแล้วครับ แต่เป็นลักษณะของผลิตภัณฑ์ชุมชน แต่ทางศูนย์วิจัยข้าวล้านนาเนี่ยมองว่าเรามีโรงงานต้นแบบ โรงงานต้นแบบนี้เป็นลักษณะต้นแบบจริงๆที่ถ่ายทอดในในพื้นที่
ครับ
แล้วเราก็จะช่วยกันลดปัญหาสิ่งแวดล้อมตามมาครับผม
โรงงานต้นแบบนี้ตั้งอยู่ที่ไหนก็ครับผอครับ
อืม
ที่ที่ศูนย์วิจัยข้าวล้านนาเลยค่ะ ที่ไร่แม่เหียะนะคะ ไร่แม่เหียะของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับ
ครับผม
ค่ะ เป็นโรงงานที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้กำลังทดสอบระบบการรันการผลิตเยื่ออยู่นะคะ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เราก็น่าจะเดือนหน้าเนาะเดือน
อืม
ประมาณเดือนหน้าครับรันระบบเดือน
เดือนหน้า
ครับ
เดือนหน้าจะเปิดตัวแล้วเราก็มีความคิดว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นไปได้ดีเนี่ยเราอยากจะถ่ายทอดโรงงานต้นแบบเนี่ยไปสู่ทุกจังหวัด
หน้า
และทุกจังหวัดเนี่ยก็จะมีโรงงานต้นแบบหนึ่งหนึ่งโรงงาน
อืมเจ้า
แล้วก็มันมันไม่ต้องเสียเวลาในการขนส่งฟาง
อืม
เรื่อง
อืม
เจ้า
การขนส่งเราก็จะมีลดปัญหาน้อยลงไป แล้วก็สามารถที่จะลดปัญหาเรื่องการเผาได้แน่นอนเลย ถ้าเกิดว่าเราเริ่มจุดเริ่มต้นเราที่เชียงใหม่ก่อนเนี่ยค่ะแล้วเรากระจายไปตามจังหวัดต่างๆ
ครับ
ในพื้นที่ต่างๆ มันก็จะทำให้การเผาลดลงแน่นอนเลยค่ะ
อันอย่างศูนย์ของเราก็แน่นอนละออนคณะเกษตร
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ต้องได้เข้าไปเหียนตรงหั้น
ส่วนใหญ่
ครับ
โดยเหมือนกอครับ
ใช่ หลายคณะเลยค่ะแล้วมี
มีมีคณะอย่างพ่องครับ
โอ้เยอะเนาะมี
เกษตรอุตสาหกรรมเกษตรครับหลักๆแล้ว
อื ม
เนื่องจากว่าศูนย์วิจัยข้าวล้านนาไม่ได้มีนักวิจัยเป็นของตัวเองอะค่ะ
ครับ
นักวิจัยที่มาทำงานที่ศูนย์วิจัยข้าวก็จะต้องมาจากส่วนงานทั้งมหาลัยเลยค่ะ
อืม
คณะแพทย์คณะเภสัชทุกคนก็จะไปทำด้วยกันทันตะอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการใช้เยื่อฟางข้าวเอาไปทำผ้ารองสำหรับผ่าตัด
อืม
เริ่ม
ฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะทำงานด้วยกันหมดเลยทั้ง
เริ่มมีโจทย์ครับ
อ
มหาลัย
เริ่มมีโจทย์
ืม
อ๋อครับ
ใหม่ๆครับผ้าที่ใช้เวลาทำฟัน
อ่าอ่าครับ
จะเปลี่ยนเป็นกระดาษ
ใช่
แล้วก็อย่างคณะสถาปัตย์หรือคณะวิจิตรศิลป์เริ่มมองว่าเอ๊ะเราจะใช้ฟางข้าวเพื่องานดีไซน์แบบไหนได้บ้างผลิตภัณฑ์
อ๋อ
อืม
ใหม่ๆแต่อย่างที่บอกครับว่าฟางข้าวเนี่ยเป็นแค่เริ่มต้นนะครับจริงๆแล้วถ้าฟางข้าวทำสำเร็จเราอาจจะขยับมาเป็นข้าวโพดหรือพืชที่
อืม
สร้างปัญหามลภาวะได้แต่อย่างที่บอกครับว่าอยู่ศูนย์วิจัยข้าวล้านนาครับเริ่มก่อนปลูกข้าวแล้วเราต้องใช้ฟางให้เป็นครับผม
อืม ครับ
เจ้า อืม
ยังยังพาเอียเราเราพอใจเซ็ตเราจะได้ครับมันมันมันดีต่อคนใจได้จะได้ครับผ้าของคณะแพทย์
อ๋อคือคือไอเดียก็คือว่าปกติผ้าที่ใช้รองสำหรับเวลาผู้ป่วยทำฟันนะคะ
ครับ
อาจารย์นักวิจัยเขาก็มีความคิดว่าคือทุกครั้งเนี่ยมันเปื้อนเลือดเปื้อนอะไรเนาะเพราะมีการกระเด็นทำฟัน
ครับ
แล้วต้องเอาไปซักซึ่งต้องใช้พลังงานเยอะมากแล้วเอาไปอบต้องฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยคือมันสามารถใช้แล้วทิ้งได้เลยอ่าแล้วเสร็จแล้วพอทิ้งเนี่ยมันสามารถย่อยสลายได้เอารีไซเคิลกลับมาใช้ได้อีกเนี่ยค่ะ
อ
อื
ื
อ่า
ม
ซึ่งซึ่งมันเป็นโจทย์ที่เรากำลังทำกันอยู่นะคะ
เจ้า
อ๋อ
ซึ่งมันก็จะประหยัดไปหลายได้หลายเรื่องเลย เรื่องพลังงานใน
ครับ
อืม
การทำความสะอาด เรื่องการอบการฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตะกี้ผมหันเหมือนมีแก้วกาแฟเหมือนมีถ้วยมีจานตัวเองครับตาลองก่อครับ
ครับผมมีแก้วหลักๆตอนนี้นะครับมีแก้วแก้วกาแฟครับแล้วก็เป็นกล่องข้าวช้อนส้อมครับ
ครับครับ อ๋อ
สีที่เห็นจะเห็นนะครับว่าเป็นสีน้ำตาลสีธรรมชาติเลยครับ
อืม
ครับครับ
เจ้า
ไม่มีใส่สีอื่นนะครับซึ่ง
อืม
ลักษณะของบรรจุภัณฑ์เนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงไปตามวัตถุดิบอยากได้สีเหลืองนวลๆก็อาจจะเป็นข้าวโพด
เจ้า
อ
อ
นะครับอยากได้เป็น
ืม
า
สีดำก็ใช้กากกาแฟ
ครับ
ณตอนนี้ครับ
สีก็งาม
สูตรที่ได้เนี่ยเริ่มต้นจากฟางข้าวเป็นสูตรมาตรฐานครับ
เจ้า
สูตรเม็ดพลาสติกมาตรฐานแล้วเราแค่เปลี่ยนวัตถุดิบสีบรรจุภัณฑ์ก็จะเปลี่ยนไปตามธรรมชาติโดยไม่การใส่สีปรุงแต่งใดๆครับผม
เจ้า
แก้วกาแฟเนี่ยใส่ฮ้อนใส่เย็นแบบมีผลกระทบอันอย่างแมนกอพออาจารย์
หลักๆตอนนี้นะครับหลักๆตอนนี้ก็คือใช้กับแก้วที่ของร้อนที่อุณหภูมิไม่เกินหกสิบองศายังใช้ได้อยู่ครับแต่ว่า
ครับ อ๋อครับ
ยังมีงานบางงานตอนนี้ที่กำลังจะพัฒนาต่อกับบริษัทเอกชนคือ พวกปลายข้าวหักที่จากการสีข้าวอะครับ
ครับ
เจ้า
เราค้นพบว่ามันสามารถเข้าไปอยู่ในเนื้อพลาสติกร่วมกับเส้นใยฟางข้าวแล้วได้เป็นของลักษณะของแก้วทนร้อนหรือบรรจุภัณฑ์ที่เข้าไมโครเวฟได้ครับ
อืม
อื
เจ้า
กำลังพัฒนาต่อ
ม เรา
ซึ่ง
อืม
เราส่วนจานกระถ้วยเหรอครับใส่ของฮ้อนของทอดอย่างนี้ได้กะ
ได้ครับได้ครับผมไม่มีปัญหาครับกล่องข้าวใส่ได้ครับผม
ครับ อ๋
อืม
ครับผม
อ
แล้วปกติเวลาเราลงพื้นที่ไปให้ความรู้กับชุมชนนะเจ้า เราก็มีวิทยากรลงไปตวย
ครับ ครับ
แม่นก่อเจ้า
ค่ะก็มีจากหลากหลายหน่วยงานด้วยแล้วก็แ
ไปด้วยกันสองคนนะครับหลายๆด้วยกัน
เจ้า
ต่ส่วนใหญ่เราก็จะไปนำก่อน แล้วเสร็จแล้วเราก็จะรู้โจทย์ว่าแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกันยังไง
เจ้า
อืม
ต้องการ
อืม
ผู้เชี่ยวชาญเพิ่มตรงส่วนไหนอะไรเงี้ย ก็จะเชิญจากส่วน
เจ้า
ครับ
งานต่างๆไป
อ๋อแล้วจะอี้ถ้าเกิดเปิ้นมีหน่วยงานอื่นๆแหมที่เปิ้นสนใจก็ว่าอยากจะเข้าร่วมกับโครงการนี้นะเจ้า
ครับ
เพราะมันสามารถช่วยลดมลภาวะได้เนาะ เปิ้นจะต้องยะจะใดเจ้า
ค่ะ ก็ติดต่อไปเลยเนาะที่ศูนย์วิจัยข้าวล้านนาเลยค่ะ
มีเพจอยู่เดี๋ยวทีมงาน
มีเพจ
ครับ
ขึ้นเพจให้กรามหนึ่งนะครับก็
ค่ะค่ะ มีเพจศูนย์วิจัยข้าว
ครับผม
สามารถแบบติดต่อได้
ค่ะ
เจ้า
หันว่ากำลังมีการประกวดข้าวพื้นเมือง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
การประกวดนี่คือมีหลักเกณฑ์อย่างจะใดครับหมอครับ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นจริงๆเราจัดร่วมกับงานเกษตรภาคเหนือของคณะเกษตรที่กำลังจะจัดขึ้นปลายปีนี้นะคะ
ครับ
ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่แปด ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาถึง แปด ธันวา
ครับ
นะคะ ในงานนั้นมันก็จะมีประกวดพืชประกวดสัตว์เยอะเลย ข้าวพื้นเมืองเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ซึ่งเราคิดว่าน่าจะเอากลับมาประกวด เพราะว่าจะเป็นแรงจูงใจให้เกษตรกรได้ปลูกและเก็บรักษาไว้หัวไร่ปลายนาไม่ต้องเยอะอะไรนะคะ
แล้วก็อนุรักษ์เจ้าอืม
แล้วก็เก็บมาประกวดกับเราซึ่งทุกปีเนี่ยเราก็จะได้ตัวอย่างในการประกวดเยอะ
เจ้า
ซึ่งก็ทำให้เรารู้ว่าเออก็ยังมีเกษตรกรส่วนหนึ่งอะที่ปลูกตรงนี้อยู่นะคะ
อืม
เราก็เลยอาจเชิญชวนมาประกวดกันค่ะ
ครับส่งผลงานได้ตีไหนถึงวันไหนครับ
อืม
ส่งได้เลยทั้งสองที่เลยทั้งที่คณะเกษตรศาสตร์และก็ศูนย์วิจัยข้าวล้านนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
ครับ
ติดต่อได้เลยตามตามตามเพจของศูนย์วิจัยข้าวล้านนา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพจถ้าขึ้นบัตรตันไปเป็นอย่างผมบอกจื่อเลยนะครับเพจจื่อว่าศูนย์วิจัยข้าวล้านนา
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้จื่อเพจของศูนย์เลยนะครับก็สามารถอันเข้าไปติดต่อได้บ่ว่าจะเป็นการเข้าไปขอศึกษาดูงาน
อืม
เข้าไปขอ
ใช่ค่ะ ข้อมูล
วิทยากร
อื
เข้ามาส่งเสริมความรู้ให้กับคนในชุมชน
ค่ะ ค่ะ
ก็ประสานในเพจนี้ได้เหมือนกัน
ได้ครับ
ครับนั่นก็ก็เป็นช่องทางในการติดต่อเฮาแต่อย่างน้อยเฮาก็ดีใจละเพราะจากนี้ต่อ
ค่ะ
แม่นเจ้า
ไป ฟางข้าวตีส่วนใหญ่เฮาเผากันก็ก็จะมีมูลค่าละ
แม่นแม่น
ครับ
อืม
เจ้าแล้วก็ช่วยลด
ครับ
เราใช่เราก็คาดหวังมากเลยเพราะมันเป็นมันเป็น
มลภาวะตวยนะเจ้าที่สำคัญ
issue ใหญ่เนาะของ
ครับ
แม่นเจ้า
เชียงใหม่เลยที่แบบเราก็เจอกันทุกปีช่วงช่วงหน้าแล้งนะคะ
แม่นแม่นเจ้า
แล้วก็
ทีนี้
เจ้า
หวังว่าจากนี้ต่อไปจากฟางข้าวก็จะเป็นสั่งข้าวโพด
ข้าวโพดเจ้า
อืมค่ะ
ข้าวโพดเปลือกข้าวโพดครับผม
ครับข้าวโพดซึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นแหมหนึ่งอย่างที่มีการเผากันนักเหมือนกัน
แม่น
ครับผม
นะครับวันนี้สนทนาก็ว่าอูจาในรายการเจ้านิติภาคเหนือครับต้องขอบคุณนะครับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชนาการพรหมอุทัยผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวล้านนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุทธพัฒน์คำไทยรองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวล้านนาเจียงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ได้มาอู้จากับเราในวันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่
ขอบคุณเจ้
ครับ
ะขอบคุณค่ะ
า
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวย่างกันกำเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามช่วงต่างๆของรายการกันต่อครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ